สวัสดีครับพ่อกันนี้แล้วครับ กับอีสานบ้านนอกครับผมพ่อ บ่อปลาครับ อู ดูปลา ปลาอะไรอยู่ในสระน่ะเฟิร์ส ปลาอีสบเอาทำไมเอาปลาอีสบอ่ะ ปลาสวายเหรอ ปลาสวายหรือปลานิล เอามาทำไม อู ปลาในบัวผมพี่น้อง ที่จับได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ว่านแหลงแห แต่ว่า พี่เฟิร์ส จับมาแล้วเต็มกระมังแล้วพี่น้องปลา
เดี๋ยวปิ้งปลากันเดี๋ยวหวานแหดู เดี๋ยวปิ้งปลากันเดี๋ยวหวานแหดู
เปิดอะไรให้พ่อดูดิ นี่พี่น้อง ปลานิลครับ นี่จะบอกรู้กว่าพี่น้อง ไซส์ใหญ่ๆ
อยู่ในบ่อเต็มเลย
โอ้เอาเยอะเกิน เอาไปเผาสองตัวเลย ภาพบรรยากาศ คร่าวๆพี่น้อง
โอ้ อยู่ให้ต่อ
สุขสันต์ไม่ได้กลับบ้านครับมีความสุขไม่ได้กลับบ้านพี่น้อง สวยงามมาก เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง